สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมสวนสมุนไพรในเมืองกันนะคะ จะมาดูต้นไม้ต้นแรกที่เราปลูกกันค่ะ เดี๋ยวไปหาพี่หมอนพพรกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ พบกับพี่หมอนพพรแพทย์แผนไทยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนสมุนไพรในเมืองนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมต้นไม้ต้นแรกที่เราเลือกปลูกที่สวนแห่งนี้นะครับ ซึ่งก็คือต้นคูนหรือว่าต้นราชพฤกษ์นะครับ ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ประจำชาติของประเทศไทยด้วยนะครับ สาเหตุที่เราเลือกต้นไม้ต้นนี้มาก็เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ท่านท้าวพกาพรหมได้ประทานมาให้เป็นยารักษามนุษย์และสัตว์นะครับ ครับ ต้นคูนเนี่ยมีประวัติความเป็นมานะครับ ที่เป็นต้นไม้ต้นแรกนะครับ ที่ใช้รักษามนุษย์และสัตว์นะครับ ก็คือจักรวาลเนี่ยก่อกำเนิดขึ้นมานะครับ ตอนแรกเนี่ยจะมีพรหมสิบหกตนนะครับ ได้มาปฏิสนธิบนโลกใบนี้นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าชมพูทวีปนะครับ หลังจากที่โลกเรากำลังก่อตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะมีง้วนดินนะครับ ซึ่งรสชาติของง้วนดินเนี่ยจะหอมหวานมากนะครับพรหมทั้งสิบหกท่านเนี่ยสิบหกตนนี้ก็เลยได้เอามือเนี่ยไปแตะที่ง้วนดินแล้วก็เอามาใส่ที่ปากนะครับ ก็เลยติดใจในรสชาติของง้วนดิน ซึ่งหอมหวานอร่อยมากนะครับ จากนั้นก็จะมีอวัยวะภายในปอดตับไตหัวใจอะไรเกิดขึ้นตามมานะครับ ซึ่งอันนี้แหละครับจะเป็นบ่อเกิดของโรคทุกชนิดบนโลกใบนี้นะครับท่านท้าวพกาพรหมเนี่ยท่านเล็งเห็นท่านจึงอนุเคราะห์คนและสัตว์นะครับ โดยท่านได้ไปอาราธนาพรหมท่านหนึ่งผู้มีปัญญานะครับ ให้มาปฏิสนธิบนโลกใบนี้นะครับ โดยท่านพรหมเนี่ยผู้มีปัญญาเนี่ยได้ขอพรท่านท้าวมหาพรหมไว้สี่อย่างนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือว่าขอให้ท่านเนี่ยเป็นสัพพยา ก็คือท่านเนี่ยจะรู้อาการของโรคและวิธีการรักษาโรคด้วยตัวของท่านเองนะครับ ข้อที่สองที่ท่านขอไว้ก็คือว่าเวลาที่ท่านเดินไปทางไหนเนี่ยขอให้ต้นไม้เนี่ยพูดได้นะครับ โดยต้นไม้เหล่านั้นก็จะพูดว่าเราชื่อนี้ชื่อนั้นมีสรรพคุณรักษาโรคนี้โรคนั้นนะครับ จึงได้มีการบันทึกสรรพคุณยาสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนข้อที่สามที่ท่านขอพรไว้ก็คือว่าสมมุติว่าคนป่วยเนี่ยใกล้จะตายแล้วไงก็รักษาไม่หายนะครับ ซึ่งเกิดจากกรรมนะครับ ท่านก็อธิษฐานว่าขอพรว่าถ้าเขาจะตายแล้วเนี่ยขออย่าได้มาพบกับท่านเลยนะครับ เพราะว่าถึงมาพบก็รักษากันไม่หายอยู่ดีนะครับ ส่วนพรข้อที่สี่ท่านก็ขอไว้ว่าขอให้ท่านขอสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ ท่านท้าวพกาพรหมก็ได้ประทานพรทั้งสี่นี้ให้กับท่านพรหมที่จะมาปฏิสนธิบนชมพูทวีปนี้พร้อมกับประทานต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูนนะครับ เพื่อมาใช้เป็น ยารักษามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนะครับ นี่จึงเป็นที่มาที่ว่าสวนสมุนไพรในเมืองของเราแห่งนี้ ปลูกต้นราชพฤกษ์หรือต้นคูนเป็นต้นแรกนะครับ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยสยามประเทศเนี่ยก็ถือเอาต้นราชพฤกษ์เนี่ยครับเป็นต้นไม้ประจำชาติ นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของว่าทำไมราชพฤกษ์ถึงมีประโยชน์นะครับ เราถึงได้ปลูกต้นราชพฤกษ์เอาไว้ที่สวนสมุนไพรแห่งนี้นะครับ หลังจากที่เรารู้ประวัติของต้นราชพฤกษ์ที่ท่านท้าวพกาพรหมประทานมาเพื่อรักษามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนะครับ ผมหมอนพพรแพทย์แผนไทยนะครับ และสวนสมุนไพรในเมืองแห่งนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาดูวิธีการนำราชพฤกษ์มาทำยาได้อย่างไรนะครับ และรักษาโรคอะไรได้บ้าง ในครั้งถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ